สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูค่ะผัดต้นหอมใส่หมูแดดเดียวค่ะก็จะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็พริกขี้หนูแห้งทอด นี่ค่ะ1ช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะผัดต้นหอมใส่หมูแดดเดียวค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะมาดูกันเลยค่ะ ดูค่ะน้ำมันร้อนแล้วเราใส่ หมูแดดเดียวลงไปผัดเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่หมูแดดเดียวลงไปผัดให้สุกนะคะต้องให้น้ำมันร้อนๆนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ผัดหมูให้สุกนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่ต้นหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ คุณฤทธิ์คะไข่อ่ะ 3 ครั้ง1แผง ใส่เลยค่ะ อีก2ค่ะเอาถือไว้ นี่ค่ะแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปผัดเลยค่ะ นั่นแหละใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปผัดเลย นี่ค่ะ ใส่ เครื่องปรุงเลยค่ะจะมีซอสฝาเขียว ครึ่งทัพพี ครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีเต้าเจี้ยวนะคะเต้าเจี้ยว ครึ่งช้อนโต๊ะ มี ใส่ ผงชูรสใส่ กระเทียมเจียวไปครึ่งหนึ่งก่อน พริกขี้หนูแห้งทอดไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็น้ำตาลทราย ใส่ไปเลยค่ะครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดใช้ไฟ ร้อนๆเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะใช้ไฟแรงๆเลยค่ะนี่ค่ะปึ๊บ ไฟแรงๆผัดจวดเลยค่ะต้นหอม แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะผัดใส่หมูแดดเดียว สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากัน ใช้ไฟแรงๆค่ะนี่ค่ะ ไอทวนๆเลยค่ะพี่น้อง โอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปิดไฟ เลยค่ะถักใส่ถาดเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ มาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดต้นหอมใส่หมูแดดเดียวค่ะ FC ค่ะอร่อยเลิศรสเลยค่ะนี่ค่ะสวยงามเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ